สามที่หนึ่งสองสามแบบไม่มองกล้องยิ้ม เออ
โอ้ยน่ารัก
เอาไป
อเล็กมันยืนเกาะคุยวะ
หนึ่ง
อเล็กมันยืนเกาะคุยวะ
เรียบร้อย เรียบร้อยมาริโอ
เสร็จเสร็จดอกไม้เสร็จมาริโอ
แกจิมาเฉย
เสร็จมาริโอโดยที่ ไม่มีใครกระโดดขึ้นเลย ไม่มีใครกระโดดขึ้นมงเลย
ไม่มีเลยแต่นี่เหมือนดอกไม้พุ่งเข้าฝ่ามือเขาเลย
ดอกไม้พุ่งเข้ามือเลย
โอ้โหดอกไม้พุ่งเข้ามือเห็นเห็นจะแสนเมื่อคืนจะลดเหลือห้าพันอยู่เลย
happy ได้เฮ้ได้หนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ถ่ายได้นี่ถ่ายได้
แม่ จะลงค่ะ
มันดูอิ่มวะหมา เล็กเล็กเล็กอิ่มมาก สวัสดีครับ
อ๋อครับ ไม่ต้องรู้ก็ได้แล้วแต่ อ๋อได้ไม่อยากไม่น่าถามหรอก
ลุกหน่อย สู้มือ
สู้มือหน่อยสู้มือ
ทุกคนตั้งใจฟังมาก
ก็บอกให้ทุกคน
เราเรียกทุกคนมาแล้ว
ก็จริงๆแบบอยากขอบคุณทุกคน เพราะว่า เอ่อครั้งแรกไม่เคยคิดว่าจะต้องแบบจัดงานแต่งงาน เพราะว่า มันไม่มีอยู่ในหัวเลยแล้วก็คิดถูกแล้วก็มีความสุขมาก ที่แบบมีทุกคนอยู่ในนี้มันทำให้ เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาบางครั้งเราแบบโดดเดี่ยวบ้างอะไรเงี้ยไม่กล้าปรึกษาหรือพูดคุยกับใครในวันที่เรามีปัญหา แต่พอวันนี้เราเห็นว่าทุกคนรักเราจริงๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ